วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการหลอมรวมกับจิตเดิมแท้ของเราหรือว่า กับ เอช เอ ของเรา ซึ่งถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะหลอมรวมกับจิตวิญญาณ ที่บริสุทธิ์จิตเดิมแท้ของเราได้ เราก็จะสามารถรู้ทุกเรื่องราวได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นผู้รู้อยู่แล้ว จิตเดิมแท้ของเราเป็นผู้รู้ ทุกเรื่องอยู่แล้ว เป็นผู้ รู้ความจริงแท้แน่นอนอยู่แล้ว จิต เดิมแท้ของเราก็คือจิตพระเจ้า จิตที่ ยังรู้ทุกเรื่องราว ที่เป็นความจริงแท้ แต่ทีนี้ทำยังไงล่ะที่จะสามารถเข้าถึง หรือหลอมรวมเป็นหนึ่งได้กับจิตเดิมแท้ จิตอันบริสุทธิ์ของเรา ขอทุกคนจำคำนี้เอาไว้นะคะ จำ keyword เอาไว้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถนิ่งสงบได้ อยู่กับความเงียบสงบภายในจิตใจได้ เมื่อนั้นนะคะ เราก็จะพบกับจิตเดิมแท้ เมื่อนั้นเราก็จะพบกับพระผู้สร้าง เมื่อนั้นเราก็จะพบกับพระเจ้า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา รู้สึกกังวล รู้สึกกลัว รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกโกรธ รู้สึก หวาดผวา รู้สึกสิ้นหวัง นั่นหมายความว่า ตัวตนอีกตัวตนหนึ่ง ก็จะเป็น จะออกมาเจอเรา จะออกมาพบเรา ตัวตนที่ปกป้องเราจากความกลัว นั่นคืออีโก้ อัตตาต่างๆนานาที่มาพบ เราจะได้พบสิ่งนี้แทน แทนจิตวิญญาณอันเดิมแท้ของเรา ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ ให้เราได้กลับเข้าสู่ความสงบไม่ได้ ในเมื่อชีวิตประจำวันของเรา ในเมื่อเหตุการณ์ที่เราเจอ ในเมื่อสิ่งที่เราเจอตอนนี้ มันท้าทายเหลือเกิน มันหนักหนาเหลือเกิน มันเจอบททดสอบ มันเจอเรื่องราวมากมายเหลือเกิน สภาวะใจเราจะสงบได้อย่างไร ทุกคนที่ฟังคลิปนี้ลองทำวิธีการนี้ดูนะคะว่าทุกคนสามารถนำพาจิตใจของตัวเอง นำพาหัวใจของตัวเองกลับเข้าสู่ความเงียบสงบได้หรือเปล่านะคะ อันดับแรกเลย ให้เราหาที่นั่งสบายๆ หาที่สงบสงบ ที่มันไม่วุ่นวาย ให้กับตัวเองสักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเราจะลืมตาก็ได้ หรือเราจะหลับตาก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ ให้เราหายใจเข้าลึกๆ นำพาลมหายใจ หายใจที่เปลี่ยนไปด้วยความสุข เรารู้สึกว่าลมหายใจนี้ มันเป็นลมหายใจแห่งความสุข และเรารู้สึกว่าวันนี้คือวันที่ดีที่สุด ให้เราปลดปล่อยความทุกข์ทุกอย่าง วางไว้ตรงข้างๆก่อน เราไม่ได้ลืมมันนะ แต่เราแค่เอาไว้ข้างๆกายเรา วันนี้เราจะไม่แบกอะไรทั้งสิ้น เราจะไม่แบกความเหนื่อยล้า เราจะไม่แบกความทุกข์ใจ เราจะไม่กังวลสิ่งใดทั้งสิ้น ปลดปล่อย ทุกอย่างออกไป ด้วยลมหายใจ ที่เราหายใจออกไป ทุกครั้ง ที่เราหายใจเข้ามา ให้เรารู้สึกถึงความนิ่งสงบ ความนิ่งเงียบ ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา
Krishna Krishna
ทุกครั้ง ที่เราผ่อนคลายลมหายใจออกไป
Ram
ให้เรารู้สึกว่าเราโล่ง เบา สบายเหลือเกิน เวลาเราหายใจเข้ามา ให้เรารู้สึก เห็นรอยยิ้มของเรา
Govind Gopal
เห็น รอยยิ้ม
Murai Murai
ที่แสนสดใสของตัวเราเอง เรานำพาจิตของเรา นำพาความรู้สึกของเราดิ่งลึกเข้าไปในจิตใจของเรา ไปให้ลึกลงไป นำพาหัวใจไปให้ลึกด้วยการหายใจเข้าลึกๆยาวๆ และ ค่อยๆหายใจออกอย่างช้าๆ เรา กำลังนำพาตัวเอง ไปพบกับมหาสมุทรแห่งความเงียบสงบ ด้วยการหายใจ ยิ่งเราหายใจลึก ยาวเท่าไหร่ ปราณีตเท่าไหร่ นั่นหมายความว่า จิตใจของเรากำลังละเอียดขึ้น จิตใจของเรา กำลังปราณีตขึ้น มากขึ้นกว่าเดิม เรากลับเข้าไปข้างใน กลับเข้าไปข้างในจิตใจของตัวเราเอง จริงๆแล้วพระผู้สร้าง จิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ จิตผู้หยั่งรู้ จิตแห่งการตื่นรู้ ความรู้ทุกอย่าง อยู่ ข้างในตัวเรา อยู่ในจิตวิญญาณของเรานั่นเอง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราไม่ต้องไปตามหาที่ไหน เพียงแค่ให้เรานิ่งสงบ ด้วยการหายใจเข้า หายใจออกอย่างปราณีต แล้วนำพาตัวเองกลับเข้าสู่ภายในตัวเอง กลับมามองตัวเอง กลับมาดูตัวเอง กลับมาดูจิตใจเราสิ ตอนนี้ เรามองเห็นจิตใจของเราหรือเปล่า มองเห็นจิตวิญญาณของเราไหม มองเห็นแสงสว่างที่อยู่ภายในของตัวเราหรือเปล่า นั่นไง สิ่งนั้นคือจิตวิญญาณอันเดิมแท้ของเรา สิ่งนั้นคือจิต ผู้รู้ คนที่คอยนำทางเรา เห็นแล้วยัง เห็นดวงจิต เห็นความสว่างไสวที่แผ่ซ่านออกจากตัวเราหรือเปล่า ลองเปล่งวาจาออกมา แล้วพูดกับตัวเองว่า ข้าพเจ้า อนุญาตให้ตัวตนที่แท้จริง หรือจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์หลอมรวมกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ได้หลอมรวมเป็นหนึ่ง ได้รับรู้ถึงพลังงานความรัก ความเมตตานี้ได้แล้ว ตอนนี้ ฉันรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณอันเดิมแท้ ตอนนี้ฉันเป็นความงดงาม ฉันเป็นความรัก ฉันเป็นปัญญา ฉันเป็นทุกองค์ความรู้ และฉันเป็นความมั่งคั่งสมบูรณ์ ให้เราหายใจเข้าลึกๆ หลับตา นิ่งสงบ แล้วฟังเสียงหัวใจ ฟังเสียงจิตเดิมแท้ของเราสักครู่หนึ่ง ไม่ว่าคุณจะได้ยินอะไร คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะเห็นภาพอะไร สิ่งนั้นคือ ตัวตนภายในของคุณกำลังส่งสัญญาณมาบอกคุณว่า เราหลอมรวมเป็นหนึ่งกันแล้วนะ ขอให้คุณจงเชื่อ เชื่อ และไว้วางใจอย่างไร้เงื่อนไข ฝึกทำแบบนี้ ทำแบบนี้บ่อยๆ ทำแบบนี้ ทุกๆช่วงเวลาที่ว่าง ทำซ้ำๆ อยู่กับแบบนี้แหละ แล้ววันหนึ่ง คุณจะพบ คุณจะสามารถสนทนาโต้ตอบกับอันบริสุทธิ์ของคุณได้ คุณจะมีผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความรัก คอยชี้นำ คอยนำทางคุณ ทุกของชีวิต คุณจะไร้ซึ่งความกลัว ทุกๆอย่างจะค่อยดีขึ้น ดีขึ้น ดี